สิ่งที่ทำให้มายากลพิเศษก็คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นสัญชาติอะไร พูดภาษาอะไร คุณสามารถเข้าใจแล้วก็มีความสุขกับมายากลได้ มายากลที่ดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งของชิ้นใหญ่ เราสามารถยืมเหรียญคนดูได้ เราสามารถยืมแหวนคนดูได้ สามารถเล่นตอนไหนก็ได้ ในคลาสนี้ผมจะสอนมายากลทุกอย่างเลยครับ มายากลเกี่ยวกับไพ่ เปิดดูครับ วิธีการซ่อนของนะครับ มายากลเกี่ยวกับเหรียญของใช้รอบกายนะครับ วิธีการอ่านใจ จิตวิทยา วิธีการ present แทบจะทุกอย่างที่ทุกคนสามารถเริ่มเล่นได้เลยนะฮะ เยี่ยมครับ ดีเลยครับ อันนี้คือดี อันนี้คือผมมองไม่เห็นละ เลข ปึ๊บ แบมือ กลับมาแล้ว เอพอดับ เอข้าวหลามตัด แล้วก็เอดอกจิก อันนี้ผมไม่กล้าเล่นไพ่ด้วยแล้วนะฮะ
ผมไม่ได้
เราหมุนสัก 2-3 รอบ เป่าหนึ่งที เยี่ยม สุดยอดมาก ผมไม่ได้มีจุดประสงค์ที่เราจะไม่เล่นมายากลเพื่อ จะทำให้เรารู้สึกดีกว่าคนอื่น เราไม่ได้เล่นมายากลเพื่อเราต้องการหาเงิน เราไม่ได้เล่นมายากลเพื่อชื่อเสียง หรือว่าจีบสาวหรืออะไรก็ตามครับ แต่เป็นเพราะว่าผมชอบมายากลจริงๆ และผมหวังว่าคุณจะได้หลงรักเบื้องหลังของมายากลเหมือนที่ผมหลงรักกับมันเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ผม Patrick Kun ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งมายากล